สวัสดีค่ะ โครงการเราชนะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และผู้ที่ลงทะเบียน โครงการเราเที่ยวด้วยกัน และโครงการคนละครึ่ง ท่านไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ ระบบจะทำการอนุมัติให้เอง แต่ไม่ได้กันทุกคนนะคะ และท่านสามารถไปตรวจสอบได้ด้วยตัวเองค่ะ อันดับแรกไปที่เว็บไซต์ www.raochana.com ค่ะ คลิกปุ่มตรวจสอบสถานะผู้ที่ได้รับสิทธิ์ กรอกหมายเลขบัตรประชาชน ชื่อ นามสกุล เลือกวันเดือนปีเกิด จากนั้นคลิกตรวจสอบสถานะค่ะ ท่านจะเห็นว่าท่านได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเราชนะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ใช้วงเงินผ่านบัตรสวัสดิการเท่านั้น ไม่สามารถใช้ผ่านแอปเป๋าตังได้นะคะ และเริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 สามารถสะสมใช้ได้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ค่ะ ส่วนด้านล่างจะเป็นตารางรายการรับเงินของแต่ละครั้งค่ะ